ที่ไหนก็ตามผู้บริหารเชื่อลูกยอกับลูกยุ ลูกยอกับลูกยุมีอยู่สองคน ชื่อไอ้ต้อยกับไอ้จุน อันนั้นแหละคนอันตรายท่านจึงบอกว่าระวังลูกยออย่าหลง ลูกยอสอพลอพลอยยอจนลอยจากพื้นดิน ยอยกกระดกลิ้นนายได้ยินก็เปรมปรี ในทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่บรมกาลจนถึงบัดนี้และจะมีต่อไปมักจะมีคนชอบไอ้ต้อยกับไอ้จุน ลูกยุยุให้รำตามถ้อยคำที่มันคิด รำถูกหรือรำผิดมันยุส่งให้หลงลำคนดูบ้างด่าทอบ้างหัวเราะจนงอขำยุให้ไปทิ่มตำจนครกแหลกแตกคามือไอ้ต้อยมีนามสกุลทำวุ่น ไอ้จุนนามสกุลทำยุ่ง ต้องจำไว้ว่าต้องระวัง หนึ่งระวังอย่าไปเป็นไอ้ต้อยกับไอ้จุน สองระวังการที่จะมีไอ้ต้อยกับไอ้จุน เพราะนั้นเป็นผู้ใหญ่ให้ระวังหู เป็นผู้น้อยให้ระวังหัว เป็นสัจธรรม แล้วไม่ว่าเจ้าขุนมูลนายทั้งหลายหายนะเพราะไอ้ใดครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับนายแต่ชิบหายผมหนีได้ดีผมกลับหมดทรัพย์ผมทิ้ง